สวัสดีในวันที่อากาศดีๆนะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ วันนี้เด็กๆก็พากันออกมาเก็บหอยทากบนใบดอกไม้นะคะ มีหอยทากนะคะ เยอะเลยนะคะ มาเกาะอยู่บนใบดอกไม้ของพวกเรานะคะ เด็กๆก็พากันเก็บนะคะ ก็คือเก็บเล่นนะคะ เก็บเล่นนะคะ ก็ถือว่าได้ช่วยแม่ไปในตัวด้วยนะ ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาว ไม่ต้องใส่เสื้อยัดออกนอกบ้านนะคะ ใส่เสื้อผ้าบางๆ แขนสั้นขาสั้นได้แล้วนะคะ อากาศไม่ได้ดีแบบนี้ทุกวันนะคะ ก็บางวันก็ฝนตกนะคะ
Zakjes. Zakje vind ik niet.
อันนี้คืออัปเดตต้นแอปเปิลนะคะ ต้นแอปเปิลของเราปีนี้ก็หวังว่ามันจะออกลูกออกผลให้เราได้กินนะคะ เพราะว่าปีที่ผ่านมามันไม่โอเคนะคะ มันออกดอกแล้วก็ออกผลไม่กี่ลูกนะคะ แล้วก็ลูกของแอปเปิลมันไม่ค่อยสวยนะคะ เหมือนมันยังไม่สมบูรณ์หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราเพิ่งเอามาปลูก เดี๋ยวรอดูของปีนี้อีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะรถก็ล้างสะเอี่ยมเลยนะคะพ่อเอ็ดดี้นี่คือวันไหนอากาศดีก็คือต้องออกมาล้างรถนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นดอกลูกบอลนะคะ ดอกฮอร์เทนเซียนะคะ ค่ะ
Mama, nog meer slap. Oh, die is er.
Roze.
Ik wil eens eten dit.
สวย Nee, ik kan niet eten.
Oh.
Ik kan niet opeten.
Nee. Die is nog vies. Oh. Hier komt... Oh, dit komt bijna. Moet niet aan.
Blauwe bessen.
Blauwe bessen.
Dat is blauwe bessen.
Oh, bijna aan, ja.
Lisa, kijk. มีสลักไหม มีหอย มีหอยไหม มีไหม แบล็คเบอร์รี่พวกเราก็เอาออกไปแล้วนะคะเราตรงนี้ก็คือจะเอากุหลาบมาปลูกนะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ
Waar is jou?
ตรงนี้
Waar is jou?
เพราะว่าแบ ล็คเบอร์รี่ถึงแม้จะปลูกก็ไม่ค่อยชอบกินกันไง มันเปรี้ยวนะ ก็เลยแบบเอาออกดีกว่ามันรกด้วยนะคะ ต้นกุหลาบก็เริ่มแบบผลิใบ อุ๊ย อันนี้คือแบบ อุ๊ย ดอกกำลังออกแล้วค่ะ ดอกเล็กๆ กุหลาบลิซ่าไม่ทำนะ ไม่ทำกุหลาบมามานะ โอเค เดี๋ยวแม่จะไปหาไม้อยู่นะ มาค้ำมันไว้ไม่ให้มัน
Nee, we gaan jak. Jij gaat zoeken, ik ga zoeken. Jij gaat zoeken, jij gaat zoeken, ik ga zoeken.
เลื้อย
Jij mag hier gaan zoeken, ik mag hier gaan zoeken.
นี่อะไร
Nee, jij mag hier gaan zoeken. Hier
อันนี้คือต้นดอกลูกบอลสีชมพูที่เอามาปลูก มันจะตายไหม มันไม่ตายนะคะ เพียงแต่ว่า นี่ ยอดอ่อนๆเริ่มแตกออก มันไม่ตายนะทุกคน มันกำลังจะ แตก มันอาจจะช้ากว่าต้นนี้ที่เอามาปลูกเพราะว่า
Nee.
มันเพิ่งปลูกเนาะ อันนี้ก็คือ ย้ายมานานแล้ว อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้คือ zonnebloemen นี่นะคะ ดอกทานตะวันนะคะ เราเพาะดอกทานตะวันนี่เห็นไหม แตกออกมาแล้วเห็นไหม อันนี้ไม่ใช่นะนี่ อันนี้ไม่ใช่ พวกที่ไม่ใช่ก็จะถอนทิ้งนะคะ พอมันเริ่มเป็นต้นกล้าเนาะ เราจะ ปลูก เราจะเอาไปปลูกที่อื่นนะ เราจะขยายตามเนี่ยค่ะ ตามพื้นที่สวนเราสามต้นนั้นก็ใช่นะ ลูกัสได้มาจากโรงเรียนนะคะ นี่ต้นดอกทานตะวันนะ ว้าวไอ้นี่จะไม่ถอนไม่ถอนนะลูกนะ ไม่ถอน อันนี้คือ zonnebloemen allemaal ทั้งหมดนี้คือ zonnebloemen หมดเลยนะนี่ เด็กๆเป็นคนเอามาเพาะ ได้เมล็ดมาจากโรงเรียนนะคะ ทั้งสองคนเลย ได้มาคนละถุง คือทางโรงเรียนให้มาปลูกช่วง ฤดูร้อนนี่แหละค่ะ
Nog niet. Wat is dat?
อะไร ก้อนหินปะ นี่ค่ะ ต้นแอปเปิล ต้นแอปเปิล รู้สึกว่ามันจะติดกันเกินไปไหมทุกคน เอ็ดดี้ย้ายมาปลูกตรงนี้นะ นี่ส่วนตรงนี้ คิดว่าจะหา
En dit doet in mijn nek.
อะไรนะต้นอะไรเขาต้นลูกพรุน ลูกพรุน ลูกพรุนนะ
Dit is de
มาปลูกเป็นลูกพรุน
Mama.
แบบต้นไม่ใหญ่มากอ่ะ
Mama.
หืม Ja, Bloemen van appel.
De appel.
ออกดอกแล้ว
Ja.
แล้วก็ นี่ ดอกกุหลาบเลื้อย อันนี้เป็นพันธุ์เลื้อยนะ ออกดอกเหมือนกันนะคะ อุ๊ย มันเป็นอะไรอ่ะ โอ้ มีเพี้ยนะคะ มีเพี้ย รู้สึกว่าจะมีเพี้ยไหมทุกคน อะไรนี่ เออ เพี้ย เดี๋ยวต้องหา วิธีหรือหาพวกน้ำยามาฉีดเพี้ยดูสิทุกคน ทำไมตรงนี้เพี้ยขึ้นอ่ะ ทางนู้นไม่มีนะ โอ้ย เพี้ยกินดอกกุหลาบ เราต้องหาวิธีกำจัดมัน นะ เดี๋ยวไป ดูสูตรใน YouTube ก่อน ทำน้ำยากำจัดเพี้ย แล้วก็อะไรนะ หรือว่าไปดูว่ามันอาจจะมีขาย อันนี้ก็จะเป็น <laughs> ผักชีล้อม ผักชีล้อมนะคะ ขึ้นกระถางดอกไม้
Mama, ja.
อ่อนๆอยู่นะทุกคน ไม่เสียวไปกินซะบ่ โอ้ อ่อนๆอยู่เลย ผักชีลอม อันนี้มีดอกด้วย อุ้ยมันอ่อนนะ เอามันไปกินสิ <laughs> มันอ่อนอยู่ค่ะ มันอ่อนอยู่ ถอนออกเลย มันเป็นวัชพืชของต้นไม้เรานะคะ
Hier.
ดู ผักชีล้อม
Oh.
ผักชีล้อม กินปะ
Nee.
มาจะเอาใส่ออม
Hij is op. We nemen nog meer. We nemen die is eten.
ดู นี่ต้นนี้ไม่มีเพียนะ ต้นนี้เพียไม่ขึ้นเลย อ๋อมีอยู่ นี่เดกำลังจะชมว่าไม่มีมันกับมีนะ เดี๋ยวเราจะกำจัดมัน นี่ผักชีล้อมอ่อนๆจ้ะทุกคน นี่ผักชีล้อมอ่อนๆ อ่อนอยู่เลย ลิซ่าเก็บอะไร
Planten.
เก็บดอกไม้ เก็บดอกบลูเบอร์รี่ เก็บดอกบลูเบอร์รี่เหรอ
Voor de sjaak eten.
เอาไปให้สลักกิน <laughs> เอาให้สลักกินเหรอ มันกินไหมเดี๋ยวดูสิ ดูสลักหนูสิ อยู่ในนั้นเหรอบายสลัก
Hier.
อ๋อ เอาไปทิ้ง เอาไปทิ้งลงนั้นแล้วเหรอ เอาไปทิ้งมุม
Nee, is eten.
อ๋อ มันโอ้ยลิซ่า เอาหอยทากมาปล่อยหลังบ้าน เก็บจากหน้าบ้านมาปล่อยหลังบ้าน พันธุ์นี้กุหลาบพันธุ์นี้ก็คือหอมมาก อันนี้คือต้นที่ได้มาจากเดนมาร์ก ถ้าจำไม่ผิดน่าจะต้นนี้ มันหลายต้นนะทุกคน น่าจะต้นนี้แหละ
Ik heb allemaal in.
ไหนหอยทากอยู่ไหน นี่ไง ลิซ่าเอาหอยทากมาทิ้งตรงนี้ทุกคน
Hier, hier.
เอาหอยทากมาไว้นี่
Wie is
แล้วก็เอาดอกไม้มาให้หอยทากกินเอาไม่ใช่หอยทาก หอย แต่ที่นี่เขาจะเหมารวมหอยทุกชนิด
Hij is op.
เรียกว่าสลัก ไม่ว่าจะหอยทากหรือหอยที่เรากิน หอยโข่งหอยอะไร ก็จะเรียกว่าสลักหมดเลย ค่ะและแล้วพวกเราก็ได้พากันมาซื้อต้นลูกพรุนจนได้นะคะ และที่ร้านค้านะคะคือคนเยอะมากค่ะ เนื่องจากว่าอากาศก็เริ่มดีนะ ผู้คนก็พากันออกมาซื้อต้นไม้ไปปลูกกันเยอะเลยนะคะ
Een dubbele zak eromheen stevig.
So. Look that. Oh. Kan iets verder.
Ja.
Anders kan niet dicht. Das kan.
Ik zeg dat dat kan.
Zo.
Ik zeg dat dat kan.
Wow.
Hey.
Oh, hier is Toya. Zo heel leuk.
Ja? Leuk? Lisa.
Hoppakee.
En ik kom nog meer.
ไปเอามาแล้วมาแล้วมาแกะให้แล้ว
Kruiken.
Die?
ย่า รดน้ำดอกทานตะวันเอ้า มันคือเป็นหูใหญ่เถอะลูกเดี๋ยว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 ทำไมมันเป็นรูใหญ่นึกว่าเอ้ามันหลุด โอเคเอาค่อยๆรด โอเค
Nog meer. Ik heb bloemkool. Nee, ik wil dit.
ค่ะตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเย็นของ3คนพ่อลูกนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ
Hey Joppie. Jij ook Joppie? Geen. Hè?
Yankee. Er zit heel veel in. Nee, is nog niet dicht.
Ik moet drinken.